พระพุทธเ,เจ้าเทศนาถึงสุดใจแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ก็สอนให้ศึกษาในกายสอนให้ศึกษาในใจนี้เองเพราะกายนี้นะเป็นเอเป็นธรรมใจก็เปีนใจนี้ก็เป็นธรรมถ้าหากว่าเราไม่ศึกษากายของเรานี้ละจะเป็นข้าศึกแก่เรานี่เรียกว่ากลายเป็นอกุศลธรรมขึ้นมา ใจของเราถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาให้แจ่มแจ้งใจของเราก็เป็นข้าศึกแก่เรากลายเป็นปุอากุศลธรรมขึ้นมาถ้าหากว่าเราศึกษาเรื่องเรื่องของกายกายของเราก็เป็นกุศลธรรมใจของเราก็เป็นกุศลธรรมกุศลระธรรมก็หมายถึงว่าเป็นธรรมที่นำออกนำออกจากกองทุกกองทุกคือกองอะไรก็คือกองกกองร่างกายอันนี้ กองทุกข์ก็คือกองกองเกิดก็คือกองกองความแก่ก็คือกองกองความตายก็คือร่างกายเขาเราคือกองร่างกายอันนี้เองเป็นกองทุกข์นี่ในเมื่อศึกษาให้แจ่งแจ้งแล้วปล่อยวางกองทุกข์อันนี้ปล่อยวางได้แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นเจ้าของไม่กองทุกข์อันนี้อีกต่อไปนี่นี่จึงจึงว่าธรรมะมีอยู่ทั่วไปอยู่ที่ไหนธรรมะมีทั้งนั้น นี่ให้พากันสนใจให้พาการศึกษาให้แก่นแจ้งธรรมะไม่ใช่มีอยู่ก็วัดธรรมะไม่ใช่มีอยู่ก็จำราธรรมะไม่ใช่อยู่ก็พระพุทธเจ้าธรรมะมีอยู่ในเรานี่เองแต่การศึกษาธรรมะของเราให้แก่นแจ้งอันนี้เราต้องอาศัยหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเทศนาไว้แล้วเรียกว่า,าศาสนา,สาศาสนาแปลว่าคำสอน สอนอะไรเล่าก็สอนสอนคนแพรในศาสนาแปลว่าคําสอนสอนคนาศาสนาสอนเรานี่เพราะเราเป็นคนนี่ถ้าหากว่าเราไม่สอนเรานี่นี่ยเนี่ยเราเรานี่แหละจะกลายเป็นข้าศึกแก่เรานี่ถ้าหากว่าเราสอนเราเราศึกษาเราให้แจ่มแจ้ง,งแล้วเราเรานี่จะไม่เป็นข้าศึกแก่เราเลยคำว่าเราเรานี่จะกลายเป็นธรรมะให้ความร่มเย็น เป็นสุแกตเร่าอีกทีหนึง่งถ้าหาวกว่าเราไศึกษาให้เกินแจง้งธรรมะที่มีอยู่ในเรานี่แหละจะสร้างความร้อนเดนให้แก่ล้านี่ไม่มีอะไรที่จะสร้างความร้อนเดนให้แก่ล้าก็หมายถึงเรานี่นะจะเป็นผู้สร้างกองดินกองนั่งกองลมกองไฟกองชักใกล้ความเกิดความแก่ความตายอันนี้แหละเป็นผู้ที่จะสร้างความร้อนโดนให้แก่ใจ นี่ถ้ากว่าเราศึกษาแจ่มแจ้งในกองเกิดกองเกศกองตายกองดินกองน้ำกองลมกองไฟไมีแล้วกองนี้กา,ายเป็นกองธรรมกายเป็นกองเกาะไอกองธรรมะให้ความร่มเย็นเป็นสุขให้ความรื่นเริงเพิดเพลินสว่างสวยพองใสแก่ใจิตใจของเราธรรมะมีแต่ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ใจอย่างเดียวจึงให้พากันทำ แกให้แกให้ทำให้แจ่มแจ้งในกองเกิดกองตายในกองคนกองสัตว์นี้ให้เป็นกองธรรมขึ้นมาในเมื่อเป็นกองธรรมะขึ้นมาแล้วใจของเราจะรับความลมเย็นเป็นสุขอันเกิดจากกองเกิดกองแก่กองตายหรือกองธรรมะอันนี้ถ้าว่าเราได้สุดสา้แจ่มแจ้งกองธรรมะอันนี้กลายเป็นกองฟืนกองไฟ เพราะราคะเกิดก็เกิดในร่างกายอันนี้โทสะเกิดก็เกิดในร่างกายอันนี้แม้แต่โมหะเกิดก็าอาศัยร่างกายอันนี้เราเป็นเหตุนี่มันลุ่มหลงมัวเมาในเมื่อเราศึกษาเขียนแจ้งแล้วโมหะไม่มีมันจะมีอย่างไรก็เหมือนกนระไทยขาว่าความสว่างอย่างนี้นะ่ะ นี่ตาของเราน่ดีเรามองเห็นหมดในเมื่อตาของเรามองมองเห็นหมดแล้วเราก็รู้ว่ามีอะไรอะไรเป็นอะไรถ้าการความมืดนี่ตาเราดีขนาดไหนเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นี่นี่มันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ก็เรียกว่ามันหลงไม่รู้จักของควรไม่ควรไม่รู้จักของดีของไม่ดีไม่รู้จักของที่เป็นโทษไม่รู้จักของที่เป็นประโยชน์ เนื่องจากวตามันมืดถ้าตามันสว่างแล้วของดีก็รู้ของไม่ดีก็รู้ของที่อ่าเป็นประโยชน์ก็รู้ของที่ไม่เป็นประโยชน์ก็รู้ของที่เป็นโทษก็รู้ของที่เป็นคุณก็รู้ของที่ควรละก็รู้ของ,ของควรที่ควรปฏิบัติให้ยิ่งก็รู้นี่มันรู้หมดถ้ากวาตาของเราสว่าง ที่ว่าวันนี้สมมุติกันว่าเป็นวันมาคบูชาตามระเบียบที่โบราณอาจารย์ท่านพาไกากันปฏิบัติมาให้มีการอาพิธีบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์ให้มีการบูชา,าใน้พระพุทธเจ้าให้มีการบูชาคุณพระธรรมให้มีการบูชาคุณพระสงฆ์และวันนี้ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงองโอวาทปฏิโมกเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงใยในโอวาทปฏิโมกและเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประดิษฐ์ตัวชุมสงสงที่มีมาประชุมในวันในมาฆบูชานี้นี่ล้วนแล้วแต่เป็นพระพระอรหันต์ทั้งนั้น หนึ่งพันสองห้าสิบองค์ล้วนแล้วแต่เป็นอภะพระอรหันต์มากันโดยมากันโดยไม่มีการนัดก,การหมายมาประชุมในสนักพระพุทธเจ้านี่พระพุทธเจ้าก็ถือโอกาสเป็นมงคลน,นี้แสดงโอวาทปาฏิโมกข์การที่พระสงฆ์สาวกพระอรหันต์หนึ่งพันสองหสิบองค์ ที่เป็นเอหีพิคุล้วนแลแต่บวชจากพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประชุมกันครั้งเดียวเท่านั้นจึงวันนี้จึงเป็นวันสาคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเ,เจ้าก็ประชุมอยู่นี่พระสงฆ์ก็ประชุมอยู่แล้วก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมะเรียกโอวาทปาติโมกในที่ประชุมนั้นรวมทั้งพระพุทธเจ้า รวมทั้งพระธรรมรวมทั้งพระสงฆ์รวมกันในขณะเดียวในขณะที่มีการประชมุมพระภิกษุสงฆ์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์นั่นนี่ในวันมาคบูชานี้จึงวันนี้จึงเป็นวันที่อัศจรรย์เป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทาง,ทางพระพุทธศาสนาในมาถึงวันนี้เราจึงพากันมารวมกันและกท็ทําพิธีบูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาคุณของพระธรรมบูชาคุณของพระสงฆ์ข้าท่านทำไมเราจรึงต้องบูชากันเพราะคุณพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐในเมื่อเราบูชาแล้วเราจะรับความล่มเย็นเป็นสุขนี่พระคุณพระธรรมก็เป็นธรรมชาติที่ประเสริฐในเมื่อเรากา็มีการระลึกถึงมีการบูชามีการนอบน้องแกกราบไหว้เราคอยรับความล่มเย็นเป็นสุข นี่คุณพระสงค์ก็เป็นพระคุณอันประเสริฐในเมื่อเรามีการน้อมและลึกถึงและมีการบูชาเราก็ไปรับความลมเย็นเป็นสุขอันเกิดจากการบูชาและอันเกิดจากการน้อมและลึกถึงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอามิสบูชา ล่วนแ้วเต่เป็นข้อปฏิบัติบูชาสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลนำความโชความเจริญให้เกิดใหม้มีขึ้นแก่เราแล้วการที่ตายพากันมาเลยถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วเลึกถึงคุณพระธรรมแล้วเลิศถึงคุณพระสงฆ์นี่เป็นการที่เรียกว่าทําให้เรานี่น,นี่มีโอกาสที่จะเข้าถึงคุณพระพุทธเจ้า มีโอกาสที่จะเข้าถึงคุณพระธรรมมีโอกาสที่จะเข้าถึงคุณพระสงฆ์คำว่าอุบาสกคำว่าอุบาสิกานี่คำว่านักบวชก็เป็นผู้ที่มีคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็นสรณะเป็นที่พึ่งนั้นเองนี่การเข้าถึงสรณะการเข้าถึงที่พึ่งการเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เข้าถึงหลายอย่างหลายระดับเข้าถึงอย่าง แย่ใหญ่ยังยาวก็หมายถึงว่าการกล่าวปฏิญาณโจตนว่าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นการเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แต่ว่าอย่างยาวการเข้าถึงคุณพระราธิยตาพระพุทธเจ้าการเข้าถึงคุณเพระธรรมการเข้าถึงคุณเพระสงฆ์ในท่ามกลางในก็หมายถึงว่าใจของเราเข้าถึงพุทโธใจของเราเข้าถึง อาใจใจข้าของเราเข้าถึงใจใจของเราเข้าถึงความรู้ความรู้อันนี้เป็นดวงธรรมดวงธรรมนี้มีสติสัมปชัญญะรบอบครอบสติสัมปชัญญะันชะรบอบครอบอันรอบครอบอันนี้เป็นคุณของพระสงฆ์คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็รวมอยู่ในใจของเราใจของเราที่สมบูรณ์โดยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นี้เรามีข้อปฏิบัติ มีการใจได้ขัดเกลาด้วยสติด้วยปัญญาที่แยกคายนี่ความมืดแปหรือว่าอาชวะที่พอคูณอยู่ในจิตในใจที่เป็นส่วนลึกหมดสิ้นหลุดลอยไปด้วยสติด้วยปัญญาที่แยกคายใจของเราเก็เป็นพุทโธท,ที่โดยสุดพุทพองขึ้นมาเป็นผู้ที่เข้าถึงแกันเข้าถึงแก่นเข้าถึงธรรม เข้าถึงพุโทโธที่เป็นแกน่นเข้าถึงธรรมโมที่เป็นแกน่นเข้าถึงพระสังโฆที่เป็นแกนนี่การเข้าถึงเรณนะมีอยู่หนึ่งสองสามระดับนี่เดี๋ยวนี้เราเข้าถึงสรณนะในอยู่ในระดับใดนี่เรารู้ว่าเรายังไม่เข้าถึงเรณะเลยเดี๋ยวนี้คนชอบถือเทนระณ์หลายหลายอย่างเพราะว่าชอบคิดกันว่าหลายหายอย่างช่วยกันมันดี แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นถ้าากทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นถ้าหากว่ามันหลายหลายอย่างละมันเกิดความสับสนถ้าหากว่ามีอย่างเดียวมันไม่สับสนอะไรมันมีที่จะแน่วแน่มันมีที่แต่ที่จะแน่วแน่มีแต่ที่จะแน่วแน่เป็นหนึ่งถ้าหากว่ามันหลายอย่างแล้วมันจะเป็นหนึ่งไม่ได้มันอันนี้เราก็อย่างอันโน้มอันโนเนียงอันนั้นนี่มันมันชอบดีปัญหา พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้เอาอย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าเอาอย่างเดียวคือพระธรรมเอาอย่างเดียวคือพระสงฆ์แล้วสามอย่างนี้ก็รวมกันเป็นอันเดียวนั่นเองต่างกันแต่คําพูดเท่านั้นอันนี้ให้เอาเป็นทนะเป็นที่พึ่งอย่าไปเอาหลายอย่างมันเป็นความโลภแล้วชอบเกิดสับสนชอบมีปัญหาไม่สามารถที่จะผ่าน เครืจุดที่เจ้ายอายกายจุดที่สับสินและไม่สามารถที่จะผ่านปัญหาเข้ามาหาจุดที่เรียกว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือความสงบไม่ได้วันนี้ให้พากันเตรียมเนือเตรียมเรือพากันเตรียมเครื่องศักระบูชามีจุดเทียนจุดทูปที่มีอยู่ที่เตรียมไว้การเวลาขณะที่จุด เทียนจุดทูปนั่นนี่ก็ตั้งใจให้มีธะทำใจให้มีสติให้มีการสำรวมสำรวมจิตสำรวมใจของเราไว้การกระทำที่เป็นบุญเป็นกุศลต้องมีการสำรวมใจมีความสำรวมใจมากเท่าไรยิ่งสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลมากเท่านั้นแต่หากว่าไม่มีการสำรวมใจมีแต่การปล่อยใจ บุญกุศลนี่ยากที่จะเกิดขึ้นแ,แล้วทีนี้มันหลังจากจุดเทียนจุดทูกเรียบร้อยแล้วก็ให้พากันตั้งใจเดินเดินเวียนเทียนเราคิดว่าเดินจงกรมพระพุทธเจ้าท่านเดินจงกรมพระอรหันตสาวกพระเลขาวกทั้งหลายท่านก็เดินจงกรมแล้วนี่เป็นผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้า เดินศาสดามาท่านาผู้นำทางพระสาวกก็เป็นผู้ที่เดินไปก่อนเราเราก็เดินตามทางที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเดินพระสาวกท่านเดินไปก่อนแล้วโดวยวิธีการเดินจงกรมเดินจงกรมให้ว่าให้นิสติไม่ลืมสติไม่ลืมตัวแลว้วก็ให้ไม่กุโธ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 น,นี่ จ,จำไว้ไม่ให้ลืมพุโทโธให้มีสติในขณะที่เราเดินไปให้มีพุโทโธมีสติทุกและบริกรรมพุโทโธไปทุกก้าวเท,ท้าที่เท้าของเราก้าวไปแต่ไม่ต้องกังวลว่าจะอตรงกับขนาดก้าวหรือไม่ถึงจะไม่ตรงกันก็ไม่เสียหายอะไรการนึกถึงพุทโธ ไม่ต้องมีเครื่องหมายนึกได้เป็นไปจำและสำเร็จเป็นบุญเป็นกุศลแก่ใจของเราทั้งนั้นจึงว่าเดินเวียนเทียนเราก็ถือว่าเป็นดาสก,การเดินจงกรมเดินนานเดินมากเท่าไหร่ยิ่งได้บุญมากเท่านั้นขณะเดินเวียนเทียนบางทีใจสงบก,ก็มีใจสงบนี่เวลาเดินไปมันเหมือนกับลอยไปนี่ เดินไปเหมือนกับลอยไปนี่มันเบานข่เท้าขาขวาขาก้าขาไอ้เท้าสาวไอ้ขวาอใสไอ้ข้าวไปทั้งไหนจะว่าขาไขาซ้ายขาขวาก็ช่างมันก็เหมือนกับไได้าวมันไปลอยแต่มันหักเดินไปนั่นล่ะใจเท่าเราก็ใสสบายอยู่ภายในจิตในใจการเวียนเทียนเป็นกระทำคิดว่าเป็นการเดินจงกรม และที่นี้เขาทำให้ใจของเราสงบเป็นองค์สมาธิได้ใจของเราสงบเป็นองค์สมาธิในบุญมากเพราะบุญก็คือความสุขในเมื่อใจของเราสงบเป็นสมาธิแล้วมีความสงบมีความสุข,ม,ม,สขมีความสบายมากจึงว่าให้พากันตั้งอกจังใจทำด้วยความเคารพให้มีความสมรวมในการกระทำให้มากเพราะปีหนึ่งมีวันมาคบูชาครั้งเดียว และเราเหล่านี้โอกาสที่จะมารวมกันเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระธรรมพระสงฆ์เป็นการตามและลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และก็เป็นการรวมกันเป็นกลุ่มรวมกันเป็นหมู่เดินจงกรมยาวกันอย่างนี้มีโอกาสที่หาได้ยากในเมื่อมีโอกาสแล้วพากันสร้างอกตั้งใจทําให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้นมากๆจึงจะได้คุ้มค่าเพราะปีหนึ่งมีครั้งเดียว แต่คนเคยไปอยู่กับพวกโศกพวกนนเดินไปในป่ามีแต่มีแต่น้ำตําเขาก็บอกว่าหลวงพ่ออยใส่รองเท้าไหมหลวงพ่ <c oughs> ใส่รองเท้าแล้วสิตีมันบางเขาว่าเขาไม่ใส่รองเท้าเลยสบายเดินไปไหนเงินสบายมันหนาเขาเออแล้วน้ำไม่ต่ำเขาจริงๆนะเขาเดินไปไหนมาไหนไม่เห็นน้ำต่ำเขา เราใส่รองเท้าก็ใส่ <lawsuit. S 1> แล้วเรามั่ระวังขนาดไหนน้ำมันก็ยังป่มนี่ก็เหมือนกันเดินไปตามก้อนกรวดก้อนหินหาวเดินชินเสียไม่อยากไปใส่รองเท้าไม่เจ็บถ้าหาวเขาไม่ถนัดมีแต้ใส่รองเท้าไม่ชินเสียตรงไหนมันก็มีแต่เจ็บพกพบกระแทกพบกระแทกไปหมดเลยขยองขย่งเขาย่องใครขย่งมาคิดถึงพระสงฆ์แเจก่์ วางองค์ท่านเดินจงคมจนกระั่งเท้าแตกเท้าแตกเดินไม่ไหวท่านก็มีเลิกนะท่านก็ยังท่านก็ยังคานไปการเดินจงกรมของท่านเราไม่ได้เจ็บเท้าก็ยังไม่อยากให้เจ็บไม่อยากให้มันเจ็บเม็กแต่น้อยสมัยก่อนเดินบินทาบาททางบรรนานะทีนวลนึม่นหินเยอะมีตลุกลง บางองค์นี่ไม่เคยถอดรองเท้าเดินเลยเหลดูระน,นาดสงสารขย่องขย่งขย่องขย่งเหย,ยียบตรงไหนก็มีแต่คนโกรธคนหินมันเจ็บจึงไปทางเท้านี่บวมหองในที่สุดก็ลอกขนาดนั้นลนะ่ะเท้าบวมเท้าพองพ็ที่กลับมาถึงนี้ต้อง ตอนเย็นเย็นมันปวดร้อนมันจะต้องเอาน้ำมันทาถอนพิษกรนท่านเดินกันเป็นประจำประจำไม่เห็นสิ็นอะไรความไม,เไม่เคยความไม่ชินขาดไ่เคยขาดไปเคยขาดห้ชินเนี่ยมันก็พอทนเกียดอนเขาบ่สู้ ถ้าหาว่าจะไม่ไมให้เจ็บเลยไม่ได้ขเพราะคนมันยังมีทันตายคน,ม,นมันเป็นอยู่มันก็ต้องเจ็บร้อนก็ต้องร้อนหนาวก็ต้องหนาวเจ็บก็ต้องเจ็บของคนมันมีหัวใจแต่คนมันมีหัวใจคนตายแล้วมีความเจ็บเคยอดทนก็ความเจ็บความปวดมาแล้ว มันก็เป็นธรรมดาจะไม่ให้จิตจะเลยไนมะ่ได้ก็นกหนูก็ทําตามกําลังของนกของหนูคนก็ทําตามกําลังของคนนกหนูก็ความสามารถของนกของหนูก็ไม่เหมือนกันความสามารถของคนก็ไม่เสมอกันเหมือนกัน การทำเรือนทำรังของคนจึงออกมาในลักษณะที่เรียกว่าแตกต่างกัน <c oughs> เรื่องใช่ไม่สอยก็มือนกันมันกลมต่างกันต่างกำลังของคนที่จะแสวงหาได้กำลังของแต่ละคนแต่ละคนนี่มาจากไหน ทั้งทั้งที่เป็นคนเหมือนกันพ่อแม่คนเดียวกันโลงผิดโลงปั้มันเดียวกันแต่ว่าความสามารถไม่เหมือนไม่เสมอกันท่านจึงบอกว่าอันนี้ลหละบุญสร้างใครสร้างมาระดับไหนสร้างมาแค่ไหนก็มีความสามารถในการที่จะสร้างสรรเจ้าของได้เท่าที่เจ้าของสร้างมา คนที่สร้างมาน้อยบางทีจะหาใส่ปากของเจ้าของไน้น้อยบางทีมันก็ยังพอบ้างขาดบ้างนี่แลาจะเรียกว่าทำบุญไม่เป็นบุญทำบาปไม่เป็นบาปได้อย่างไรทำบุญต้เป็นบุญทำบาปต้องเป็นบาป พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ชัดตามความเป็นเี่ยรู้ชัดเห็นชัดตามความเป็นอย่างนี้จึงเอาความจริงอันนี้ละเห็นชัดตามความเป็นจริงเอากวามจริงนี้ละเอามาเอามาพูดให้บรรดาพวกเราตาบอดหูโนกนี่ได้ยินกันเรียกว่าพระธรรมเทศนา คนตาบอดทูดบอดเผทางคนตามบอดทูดหนวกบางทีใครพูดอะไรมันก็ไม่เ,เชื่อกแต่มันจะให้มันเชื่อได้ไง่ายๆได้ยังไรก็เพราะมันไม่เห็นแต่คนตามบอดพูดนวกนี่ชอบชอบเชื่อเจ้าของเพราะผู้ที่สอนเจ้าของมีอยู่ ผู้ที่สอนเจ้าของก็คือกิเลสเจ้าของและกิเลสนั่นหละมันทําให้บอดให้หนวกอยู่แล้วแล้วมันก็จูงไปจูงไปทางไหนทางไหนที่จะเป็นไปเพื่อสร้างปัญหามันจูงไปทางนั้นทางไหนที่จะเป็นกล้าใการ,การ,การแก้ปัญหาเพื่อความปลอดภายัยมันปิดมันกันทางไหนที่จะสร้างปัญหามันหักจูงไปจูงไป เพราะปัญหามันเอาปัญหาอันนี้แหละผูกค,คนผูกสัตว์ให้พอใจในของเกิดของตายพอใจในร่างกายที่เป็นของของตายอยู่และไม่มีโอกาสที่จะค้นจากของตายอันนี้ไปได้เพราะมันเอาปัญหามาผูกไว้บรรดาเราเรานี่ เป็นนักแก้ปัญหาหรือเป็นนักสร้างปัญหานักแก้ปัญหาพระพุทธเจ้า,จาท่านให้มีความสันโดษสันโดษคืออยู่ในกรอบของสีลธรรมแต่ให้ขยันขันแข็งตามหน้าที่ที่ชอบทำถ้าหาก็ไม่สันโดษไม่อยู่ในกรอบของสินธรรมการประกอบการทำไม่ยึดหลักกว่าเอ้ยไม่ยึดหลัก ความชอบทำลีรทำเป็นหลักดำเนินนั่นคือเป็นผู้นักสร้างปัญหาถ้าหากว่าอยู่ในระหว่างที่กำลังมัวเมามากปัญหาที่สร้างนั้นยังมองไม่เห็นโทษชัดถ้าหากว่าสางเมาสักหน่อยหนึ่งปัญหาที่สร้างปัญหาที่สร้างนั้นจะทับผมเข้ามาทับผมเข้ามาในที่สุดแม้แต่เวลาจะตายก็ตายอย่างเป็นทุกข์ จึงว่านักสร้างปัญหาต้องระมัดระวงังถ้าหากว่าควรพาการแก้ไขเจ้าของถ้าหากว่าไม่พากันแก้ไขเจ้าของแล้วจะแม,ม้แต่เวลาตายก็ตายอย่างเป็นทุกข์เราต้องการที่จะเป็นคนอยู่ก็อยู่อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาเข้ามาทับผม แม้เวลาจะตายก็ตายอย่างหลับตาตายไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายอะไรมาอะไรมาถ้าผมจิตใจน,นี่ก็พาดกันปรปรุงแก้ไขเจ้าของให้เป็นนักแก้ปัญหานักสร้างปัญหาให้เลิกแล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยคี่คลายค่อยค่คลายในที่สุดก็หลับตาตายอย่างที่พระพุทธ,ธเจ้า และระสาวกของรพระพุทธเจ้าและผู้อุบากอุบาสิกาผู้ที่เข้าถึงพระธรรมอัญสอนของรพระพุทธเจ้าท่านตายกันเกิดมาในโลกอันนี้คำว่าความตายความตายไม่มีสักรายที่จะไม่ไปถึงจุดนั่นจะต้องตายโดยการทุกคนทีเดียวรพระพุทธเจ้าท่านจึงให้เตรียมตัวเตรียมใจอยู่เสมอ ใครเตรียมตัวเตรียมใจผู้นั้นเรียกว่าเป็นคนที่โชคดีคนไหนไม่ยอมเตรียมตัวเตรียมใจคนนั้นจะเป็นที่โชค,โชคลายและโชคลายตลอดกาลการเกิดต่อไปการตายต่อไปการเกิดการตายต่อไปขนของความประมาทของเจ้าของผลของการนักเป็นนักสร้างปัญหาของเจ้าของคือเป็นคนประมาทนี่แหละจะทําลายเจ้าของ และจะเป็นผู้ที่มีปัญหาตลอดการการเกิดการตายของเราเราท่านท่านไม่ใช่มีเพียงเท่านี้มีมาผ่านมาที่แล้วๆล้วมาพระพุทธเจ้าส่องยาณยาณของพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ส่องไปขั้นหนาดไหนไม่สุดเป็นไม่รู้ว่าการเกิดการตายนี่มันมีมาจากไหนมันมียาวเท่าไหร่ส่องไปเท่าไหร่เร่งยาณไปเท่าไหร่ไม่สุดสักที แล้วการข้างหน้าของเราเราท่านท่านก็ส่องไม่สุดเหมือนกันนึ่งว่าเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์เป็นผู้ที่หมดปัญหาเป็นผู้ที่ไม่มีปัญหาให้ลกรุงรังทับผมจิตใจจะต้องพากันยึดหลักอันนั้นหลักอันนั้นก็คือหลักของพิรรมจะมีสติป,ปัญญา ว่าเองใชทักำแหน่งขนาดไหนเพียงไรก็ช่างถ้าหากว่าไม่ยึดหลักศีิธรรมแล้วการมีสติสัญญา